คุณกลับไม่ยอมรับสายนะฮะ
ทำไมชอบอะไรตอน
เห็นไหมกูว่าแล้วเชียวว่าหน้าต้องไม่พร้อมแน่ๆกูดูเลย
<laughs> จะนอน ไม่โกรธร่างอะไรตอนนี้
<laughs> ว่าแล้วเชียวไอ้อ้วง ไอ้อ้วง วันนี้
ไม่โอ้
วันนี้หมวยมาที่บ้าน
เจอแล้ว
อ๋อใช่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 มันไปหาเธอมาก่อนนี่ว่า ไอ้หมวยมาสกุยมา
สกุย
ใช่เพราะสกุยคือหัวไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้ต้องทำงานก็เลยมาตัดผม
ทำงานกันแล้วเหรอ
เขามีงานกันแล้วจ้าวันพรุ่งนี้
ทำไมผมยังไม่มีเลยวะ
เลยต้องถาม
<laughs> ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้คือเข้าร้านแล้วดีใจแทบตายกูไม่ต้องมานั่งตัดหญ้าตัดต้นไม้แถวบ้านละ
เปิดร้านแล้วเหรอ
อืมหวังว่าจะไม่โดนตำรวจบุกอีกหวังว่าร้านแถวสุขุมวิทจะไม่โทรไปแจ้งเขตอีกให้มาปิดร้านกู
แรง
<laughs>
แรงที่สุด
งงมาก แกหาคอให้ฉันได้หรือยังตัวสีชมพูอ่ะ
<laughs> ต้นไหน42,000อะ40,000กว่าๆแล้วน่ะ
42,000 โดนตบ กับพี่กับพี่กับพี่กับพ้องแกยังจะ42,000 โดนตี
ไม่ใช่ของผมผมก็หาตามร้านไงเดี๋ยวจะเอาเซ็ตผมละเซ็ตเท่าไหร่วะเซ็ตละ แปดตัว100,000อะ
8 ตัว 110,000 บาทกูเห็นแล้วมีคนขายที่มีทุกตัวแล้วมีสีแดงด้วยใช่ไหม
ใช่ครึ่งครึ่งหน้า
อืม ไม่มีตังค์ตอนนี้พักก่อน เงินแสนเอาไปทำอย่างอื่นนะ
พักก่อนเหรอไม่ไหว
ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ ขอขอขอทำงานสักแป๊บหนึ่งแล้ววันนี้แกรู้ป่ะมันมาใช่ป่ะแล้วก็
อืม
ลากลากกูเดินไป ร้านอีขนมร้านเดิมอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
เซตเดิม แต่วันนี้ค้นพบสิ่งใหม่เป็นบิงซูมะพร้าวบัวลอยมะพร้าวคือเลิศมาก
ก็วันนั้นก็กินบิงซูมะพร้าวแล้วไม่ใช่เหรอ
กินป่ะลืม
วันนั้นเจ๊นี่มะพร้าวอ่ะ
วันนั้นฉันกินแต่ที่เป็นวาฟเฟิลไอติมกับสตรอเบอรี่
มีบิงซูไอบิงซูไข่เค็มกับมะพร้าว
อืมเรื่องกินนี่เราจำไม่พลาดเด้อ
คน คนมีร้านใหม่มาเปิดหน้าบ้านแล้วนะ
จริง
เดี๋ยวซื้อแฟรนไชส์ After You มาเปิดหน้าบ้าน
วันนี้ก็เป็นการ วันนี้ก็เป็นการถกเถียงกันระหว่างฉันกับสกุยและคุณต้าเหนิง
ว่า
เรื่อง diet ใหม่ของคุณกัปตันคุณกัปตันบอกว่ากำลัง bulk อยู่ ก็เลยบอกว่า
คุณกับตันบัก
เป็น bulk for a lifetime คือเป็น bulk ตลอดชีวิต ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอืม
บักตลอดชีวิต เป็นพี่พา
โอ้ไม่ได้น่ากลัวมากไม่มีข้อเท้า
พี่พาพุงแล้วไม่ไหวแล้ว
พี่พาตอนนี้คือใส่เสื้อผ้าเด็กอายุปกติตามเกณฑ์ไม่ได้แล้วต้องใหญ่ขึ้นเป็น oversize ต้องแต่งตัวสไตล์เวทมอง
ตาย ต้องเป็นชาวเราแต่งตัว street
อืมเอ๊ะ นาดาวเปิดออฟฟิศเมื่อไหร่ไม่รู้
อืม ไม่รู้ไม่เปิดหรอกยังไม่เปิดหรอก
อืม แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรเนี่ย
รายงาน พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ว่างนี่ไม่ได้ทำอะไร
อืมอืม
พรุ่งนี้ไปไหนอ่ะเปิดร้านเหรอ
จะชวน พรุ่งนี้เข้าพรุ่งนี้ทำงานดิไปหลังสวน
อ่าไปไหนแล้วไปไหนจะไปไหนกันล่ะ
ไม่มีอะไร ไม่ได้ไปไหนกันตอนนี้ไปไหนไม่ได้ชวนมาร้านก็ไม่ได้ตอนนี้ร้านคือห้ามมีคนนั่งรอ ใครมาก็ห้ามมากับเพื่อน ถ้าจะรอต้องออกไปรอนอกร้านก็คือเข้ามาคือห้ามมาเอิงเอย
ทำเพิ่มเลยอ่ะ
ใช่ ถ้าไม่มีอะไรทำก็มากินข้าวได้
เชิญอยากย้อมผมมาสีหล่นหมดแล้วเนี่ย
อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ห้ามทำค่ะไม่สามารถ
ย้อมไม่ได้เหรอ
ห้ามทำเคมี และ
ไร้แรงมาก
ใช่ออกกฎมาแล้วก็คือตัดผมสระใดได้เท่านั้นห้ามทำเคมีทุกชนิด
แล้วทำไมใดได้อะ ได้
อยากให้เธอตอบ
เป่าผมได้เหรอ
ใช่
อืมต้อง
ตัดผม
อย่างก็
ตัดผมได้สระใดได้แต่ห้ามทำสี
อืม ไม่ได้หรอกระดับ
อย่าเพิ่งมาทำเลยเดี๋ยวทำอยู่แล้วแบบร้านแถวสุขุมวิทโทรไปแจ้งมาอีกเดี๋ยวก็มีคนมายุ่งวุ่นวายอีกอย่าเลยปวดหัว
ไม่รู้เรื่อง
อืม
นั่นแหละ
โอเคพรุ่งนี้ไม่มีอะไรก็มากินข้าวเด้อ
เออได้เดี๋ยวว่ากันอีกที
สวัสดี
สวัสดีบ๊ายบาย